สวัสดีครับวันนี้พามาดูดอกต้อยติ่ง ของไทยกันบ้างครับนี่ครับต้อยติ่งไทยนะครับ นี่ครับจะเป็นต้น ขนาดเล็กนะครับไม่ใหญ่เหมือนต้อยติ่ง ของต้อยติ่งฝรั่งนะครับ หรือไอ้ต้อยติ่งฟ้าประทานพรครับตัวนี้คือต้อยติ่งไทยนะครับธรรมดานะครับพันธุ์เล็กแต่ตัวยาไม่ธรรมดาครับเป็นตัวยาที่ คนโบราณรู้จักกันดีนะครับใช้กันดีนะครับ นี่ครับลักษณะเม็ดเขา นี่ครับ เม็ดแก่สุกนะครับถ้าไปโยนลงน้ำเขาจะ กระเด็นนะครับเปลือกเขาจะกระเทาะออกและกระเด็นลอยออกดังปะแปะนะครับนี่ครับ ลักษณะเม็ด ต้อยติ่งไทยนะครับ ลักษณะดอกครับสีม่วงอ่อนๆครับ นี่ครับ สีม่วงอ่อนๆครับรากจะหนาครับ ตัวยาอยู่ที่รากนะครับเดี๋ยวผมจะถอนให้ดูนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะเก็บไปโยนให้ดูพนาช่วยเก็บลูกสุกมัน เม็ดสุกเดี๋ยวเอาไปโยนใส่น้ำ เอาเก็บถือไว้ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะถอนรากให้ดูนะครับ ดอกเริ่มร่วงหมดแล้วนะครับ2 วันก่อนดอกยังเต็มอยู่เลย ไหนโคนต้นหาโคนต้นก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะ อธิบายตัวยาให้ฟังนะครับเดี๋ยวจะถอนไปที่บ้านนะครับ เพราะรู้สึกว่าฝนกำลังจะตกนะครับเดี๋ยวถอนรากให้ดูก่อน
ไว้เลยจ้า
เก็บเอาลูกแก่ๆเอาลูกแก่ๆนะครับ โอ้รากขาดหมดเลยไม่ได้เอาเสียมมาเอาเม็ดสีน้ำตาลดำๆนะนี่เห็นไหม นี่ครับลักษณะเม็ด อ้าวได้อีกเม็ดแล้ว ลักษณะดอกตูมเขาจะเป็นอย่างนี้ครับนี่ยังไม่บานนะครับ เขาจะยังไม่บานออก รกครับอยู่ริมทางครับนี่ รากขาดหมดครับ ไม่ได้เอาเสียมมาโอ้แย่อยู่ ได้แล้วครับรากครับ คล้ายๆราก30นะครับคล้ายกันเนาะนี่ครับ คล้ายนอนตายอยากนะครับนี่เป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บกลับบ้านครับนี่ลักษณะใบครับ จะต่างกันกับต้อยติ่งฝรั่งครับตัวนี้ จะเป็นใบทรงกลมรีครับ นี่ครับต้นก็จะเล็ก ต้นจะเน้นแตกเป็นทรงพุ่มนะครับ
ไปไปนั่นน่ะ
เลื้อยกึ่งเลื้อยกึ่งยืนนะครับ คลานตามดินแล้วก็ตั้งขึ้นนะครับไม่เหมือนต้อยติ่งฝรั่งนะครับที่จะชูขึ้นสูงเลยครับ เดี๋ยวเราเก็บไปดูกันที่บ้านกันเลยครับเดี๋ยวผมจะเก็บเม็ดสุกไปให้ดูด้วย เจ้าตัวเล็กกำลังเก็บนะครับ เอาไม่ถึง โอ้อยู่ไกล ครับ เป็น อ๋อได้เยอะแล้วไปกลับกันเลยครับ ไปดูที่บ้านครับ
ไอ
อ้อยอ้อย
ขาหมดแล้ว
ปวดขาดูนะครับคือ ต้อยติ่งไทยนะครับหรือระเบิดเวลานะครับไปดูครับ กำลังหย่อนลงไปแล้วครับ
ไม่ใช่ว่าระเบิด
ยังไม่ระเบิดนะครับโอ้ยเกือบโดนตาพ่อเลยโอ้ยระวังด้วยนะ ลอยขึ้นสูงเลยนะระวังใส่แว่นไหม เฮ้ยกระเด็นเกือบโดนตาพ่อเมื่อกี้ นี่ครับ ดูครับ โอ้ยระเบิดแล้วครับนี่ครับนี่ครับก็ประทัดจิ๋วครับ โอ้โหกระโดดออก โอ้โหกระโดดออกเหมือนปลาเลย
นี่
ปุ้มโบ้ย
เป็น
นี่ครับ ของเล่นในวัยเด็กนะครับนี่นอกจากเป็นสมุนไพรแล้วยัง อย่าไปจับมันเปียกแล้วดิมันจะระเบิดแล้ว โอ้โห ตอนนี้ฝนตกหนักนะครับฝนตกหนัก ตอนนี้ฝนตกหนักเลยครับ ตกอย่างหนักเลย โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูสรรพคุณทางยาแล้วครับตอนนี้ฝนตกหนักมาก นี่นะครับคือรากเหง้าของเจ้าต้อยติ่งครับต้อยติ่งไทยครับ เราใช้ประมาณ2ต้นถึง3ต้นนะครับถอนมาเลยครับใช้เหง้าของเขานะครับนี่ครับประมาณนี้ครับ ตัวนี้2ต้นนะครับ ครับไปต้มเลยครับน้ำท่วมตัวยาครับ ต้มพอน้ำเหลืองๆก็ทานได้เลยครับก่อนอาหารเช้าเย็นนะครับ ครับไม่ต้องต้มนานนะครับเอาแค่ตัวยาออก นะครับ หลายคนคงรู้จักดีครับนี่ครับลักษณะใบ กลมกึ่งรีครับ ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วครับ ฟ้าก็ยังมืดๆอยู่นะครับฝนตกหนักหยุดเมื่อกี้นะครับ สรรพคุณของต้อยติ่งไทยนะครับนี่ครับแก้ปวดเข่าปวดขาครับ รักษาไตนะครับแก้ปวดเข่าปวดขารักษาไต จะดองก็ได้ครับดองเอาไปล้างนะครับแล้วก็ใช้ 1-2 ต้นเหมือนกันนะครับต่อสุรา1ขวดนะครับ ขวดเล็กขวดใหญ่ก็ได้ครับ บางคนว่าต้องดองกี่วัน ถ้าจะให้เร็วดองแล้ว 2-3 วันกินได้เลยคือหรือดองกินได้เลยคือทุบเลยครับล้างให้สะอาดแล้วก็ทุบทุบทุบใส่ไปในขวดแล้วก็เขย่าเขย่าดื่มได้เลยนะครับก่อนนอนครับถ้าสุราดื่มก่อนนอนนะครับ แต่ถ้าต้มเช้าเย็นนะครับเช้าเย็นก่อนอาหารถ้าสุราดื่มก่อนนอนครับสำหรับสูตรยาดอง นี่ครับเจ้าต้อยติ่งไทยนะครับ โอเคนะครับฝากติดตามช่องคนลุยป่าด้วยครับ ตอนนี้ต้องกราบคำว่าสวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีครับ